ทีมงานค่ายเทียบเวลา อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมแล้วนะครับแต่ว่า ก่อนที่บั้งไฟคือจะขึ้น จะมีการจุดพลุตะไล นำทางไปก่อนนะครับ พร้อมแล้ว เชิญครับ ยังไม่พร้อมนะครับ ยังมีไฟแดงอยู่ครับ ธงแดงยังขึ้นอยู่ครับ ฐานหนึ่งอย่าเพิ่งทำอะไรครับฐานสองอย่าเพิ่งเข้าไปครับ จุดพลุแล้วนะครับ นี่เป็นสัญญาณ ก่อนจะจุดบั้งไฟคือ พร้อมแล้ว ฐานจุดบั้งไฟสาม ของคุณสถาพรหรือเสียสถาพรคุณ
เพื่อนเราเชิญไปดู ที่ไรนั่งเชิญผู้ไปถอนความได้
สุดยอดไหม
เพื่อลาไปหาได้ได้จะมีไปหาเพื่อไปหาตะเวน
สุดยอดไหม
เด้อ น้ำเจ้ากัดดาวพวกเจ้าจึงทุกคน หมูมามาพวกไฟเล็กใจ อยากจะงูกับปูน้อยนั่งลายแล้วไปชูด ให้นั่งตกลงพื้นหวยพร้อมน้องไง ป่าพงไฟมหาสมุทรบุญเลื่อนบ้านจะไปหานะนางเด้อ
ขอเสียงปรบมือให้เสียสถาพร